ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งนะครับผม เพิ่งมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวแกะกล่องดูเลยนะครับ เป็น บอกได้เลยว่าเป็น PSR E 443นะครับ เดี๋ยวแกะเลยครับ ไม่ครับ ขอบคุณครับ นี่ ลูกชิ้นครับ <laughs> ไม่ได้กินหนึ่งแล้วครับ โอเคนะครับ เครื่องนี้เนี่ย คนขายเนี่ยขายให้ผมตามสภาพนะครับ ก็ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่า คีย์มันจะดังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวผมต้องแกะดูนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ 443เดี๋ยวลองดูจังหวะในเครื่องนะครับ ครับ knob ใช้ได้นะครับ knob ใช้ได้ปกติ ปุ่มกดต่างๆใช้ได้หมดนะครับ ติดหมดเลยนะครับ Pitch Bend ใช้ได้นะครับ ปุ่ม Data Dial ใช้ได้นะครับ ก็มีอย่างเดียวนะครับ ก็คีย์ไม่ดัง นะครับก็มีคีย์นะครับเดี๋ยวต้องซ่อมนะครับผม โอเคนะครับ ก็แกะมาเรียบร้อยนะครับสำหรับ YAMAHA PSR E443 นะครับ สภาพโดยรวมสวยเลยทีเดียวนะครับ สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวต้องแก้ที่คีย์นะครับผมแล้วก็คีย์ไม่ดังนะครับ 3-4 คีย์ นะครับ ส่วนตัวนี้หน้าจอนะหน้าจอก็ดูชัดเจนนะครับ สวยงาม นะครับผม body ไม่แตกนะครับ ให้ดูข้างหลังข้างๆบ้างนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ โอเค มาแปลงครับเป็นตัวใหญ่ ดูข้างหลัง option ข้างหลังจะมีต่อ USB to host นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับผม Sustain Phone Output ตัวนี้ aux in นะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ E443 นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ